ความเชื่อในการเข้าโรงโนรา การเข้าโรงโนราจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่ต่อเนื่อง มาจากการทักโรงโนรา เมื่อคณะโนราได้มาถึงยังโรงพิธี หัวหน้าคณะได้ทำการทักโรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเดินเข้าไปในโรงโนรา ส่วนใหญ่ในการเดินเข้าไปในโรงโนรา จะยึดการเดินเข้าโรงด้านหน้าของโนรา เพราะเชื่อว่าจะทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้า มีชื่อเสียงโด่งดัง นอกจากนี้โนราเปรม ตำบลโคกสะบ้า อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง ได้กล่าวว่า การเดินเข้าโรงโนรา สรุปแตกต่างกันออกไป หลังจากที่ทักโรงโนราเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีการเดินวนรอบโรงไปทางขวา3รอบ แล้วนำหมากพลูมาวางไว้ที่ท้องโรง มุมใดมุมหนึ่งของโนรา ในกรณีที่เป็นการรำโนราโรงครู ก็จะนำหมากพลูมาตั้งที่พาลัยเพื่อเชิญครูและเทวดา ส่วนโนราถวิลจำปาทอง โนราตำบลลำปา อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ได้กล่าวถึงขั้นตอนในการเดินเข้าโรงว่าหลังจากที่ทักโรงก็จะมีการเดินเข้าไปในโรงพิธีแล้ววน3รอบ ขณะที่เดินวนก็จะใช้ผ้าหรือกิ่งไม้กวาดไปรอบๆพื้น เพื่อปัดกวาดเสนียดจัญไรให้ออกไปจากโรงโนรา ขณะที่เดินจะต้องท่องคาถาเพื่อกำกับและปัดเสนียดจัญไรออกไป นอกจากนี้โนราน้อม โนราตำบลโคกสะบ้า อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง ได้กล่าวเอาไว้ว่า วันอาทิตย์จะเดินเข้าโรงโนราทางทิศพายัพ วันจันทร์จะเดินเข้าทางทิศบูรพา วันอังคารจะเดินเข้าทางทิศอีสาน วันพุธจะเดินเข้าทางทิศอุดร วันพฤหัสบดีจะเดินเข้าทางทิศทักษิณ วันศุกร์จะเดินเข้าทางทิศปัจฉิม วันเสาร์จะเดินเข้าทางทิศอานี หรือทิศหรดี เมื่อเดินเข้าโรงโนราแล้วจึงทำพิธีตั้งเครื่อง การทำพิธีต่างๆในโรงโนราจะต้องมีการถือปฏิบัติอย่างจริงจัง เพราะเชื่อว่าเป็นการขจัดเสนียดจัญไรให้ออกไปจากโรงโนราก่อนทำการแสดง